ครับทุกคนก็ต้องมาผ่าน security ตรงนี้
ไปไหนคะ
ไปศรีด่าน
ศรีด่านค่ะไปไหนคะ
ครับแล้วก็มุ่งหน้า ลาดพร้าว มุ่งหน้าลาดพร้าวแล้วก็ขึ้นไป รอรถไฟบนชานชาลานะ วันนี้เจ้าหน้าที่เขามายืนแจกเป็นบัตรให้เลยนะครับไม่ต้องไปกดที่ตู้นะครับก็ทำให้เร็วขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ดูวันนี้นะครับช่วงบ่ายๆวันนี้คนยังไม่เยอะนะครับ เอาคนไม่เยอะครับวันนี้ นี่ครับ สำโรง นี่ครับคือ คนที่รอวันนี้ก็ไม่หนาแน่นเหมือนเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้ในระหว่างที่รอนะครับก็ รถก็มาแล้วครับ ช่วงรางตรงนี้ก็จะมีการสลับ รางด้วยนะครับมีการสับรางไม่สลับรางก็มีการสับราง แต่เรามาไม่ทันที่ได้เห็นตอนสับรางอันนี้ก็คือ มาดูกันใกล้ๆนะครับว่า หน้าตาของสีเหลืองนะครับวันนี้เราจะได้นั่ง หมายเลข YM45 นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับระบบรางเดี่ยวก็จะคล่อมรางอย่างนี้นะ อันนี้เราก็จะตาม เพื่อนๆเขาขึ้นไปนะครับ มีเพื่อนๆที่ลงมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
All passengers please alight.
ประจำอยู่ที่
Thank you.
หัวรถ จะให้ตอนดูตอนที่ รถเคลื่อนนะครับตอนแรก
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ
อันนี้คลองที่เห็นนี่เป็นคลองสำโรงนะครับที่ ไหลออกไปแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เป็นชุมชนเดิมนะครับ
ศรีด่าน
ที่อันนี้ก็คือซอยวัดด่าน ถ้าออกไปทะลุ ถนนสุขุมวิทที่สำโรงได้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
ตอนนี้รถกำลังชะลอตัวเข้า
ไม่ยืนพิงเสา
สถานีศรีด่าน
และโปรดจับห่วงราง
ซึ่งเป็นสถานีจุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะครับ
ขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside
เดี๋ยวจะมาดูที่สถานีนี้ ว่า
within door area. Do not against stanchions
ก็มีห้างสรรพสินค้าเล็กๆอยู่
and hold straps,
Just Herbal นะครับแล้วก็มี Foodland
handrails or stanchions firmly while standing.
ร้านอาหาร ที่ เป็นที่นิยมครับ นี่รถก็จอดที่จะ เข้านะครับ นี่ครับรถที่เราลงมานะครับ แล้วก็นี่เป็นวิวที่อยู่บนสถานี ศรีด่านนะครับ อันนี้ผมก็พาเดินออกมาให้ดูวิวรวมๆนะครับ โดยที่ถนน ศรีนครินทร์วันนี้นะครับ ก็หนาแน่นมีรถสวนเข้ามาหนึ่งขบวน เพราะนั้น ตอบโจทย์มากเลยครับ MRT สีเหลืองที่มา ให้บริการ วิ่ง บนถนนศรีนครินทร์เทพารักษ์ ก็ชาว พี่น้องศรีนครินทร์เทพารักษ์ก็ได้เดินทางกันสะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดินย้อนมาให้ดู วิวบนสถานีรวมๆนะครับแล้วก็ ให้ดูป้ายอีกทีนะครับ ศรีด่าน LY 20แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกจากสถานีแล้วก็ลงไป สำรวจไปเดินเที่ยวแถวนี้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอและบัตรสัมภาระทั้งสิ้น
นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับจุดหมายปลายทางวันนี้ก็คือ Just Herbal นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ มองไล่มาก็คือเป็น ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปสำรวจ ว่า มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวก็ลงไปตามสกายวอล์กที่เห็นข้างล่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงบันไดข้างหน้านี้นะ คือทางออกสถานี แต่ละสถานีนะครับถ้าจะลง หายใจลึกๆครับแล้วเดินลงไปมันเป็นการออกกำลังกายนะครับ การลงบันได แล้วเราก็ต้องคืนบัตรออกนะครับสอดบัตรคืน อันนี้น่าจะต้องไปทางไหน นี่เดินมาเราก็มาดูทางออกมี4ทางออกนะครับ เพราะนั้นก็ที่เราจะไป ก็ต้องออกทาง ด้านนี้นะ เราก็เดินตามสกายวอล์กมาเรื่อยๆครับทีนี้ลงมาข้างล่างแล้วก็ มองไปไกลๆนะครับก็คือเป้าหมายนะครับ Just Herbal จะถ่ายให้ดู ป้ายศรีด่านชัดๆ ก็คือ Just Herbal นี่ก็คือมาออกทางออกที่หนึ่งนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ก็มองไปรอบๆทางออกที่หนึ่งก็ได้ บรรยากาศ มีบรรยากาศคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเพียงนะครับ ก็คือ ปลูกพืชทานเอง รอบๆแถวนี้นะครับ ปลูกพืชผักทานเองทำสวนทานเอง แล้วก็เดินลงไปครับ จากที่ผ่านมาไปมา4 ครั้งนี่ก็จะเป็น ไปลงที่สวนหลวงร.9ซะ นะครับครั้งนี้ครั้งที่5ก็เลย มาแวะที่ศรีด่านนะครับเพื่อที่จะ มาเยี่ยมชม Just Herbal อันนี้พอออกจาก สถานีลงมานะครับก็เดินมาเดินบนถนน เดาเอาว่าประมาณสัก200 เมตร ทางเดินที่ผ่านมาก็ต้องผ่านชุมชนนะครับ ชุมชนแล้วก็มีธุรกิจเล็กๆอยู่ริมถนนก็เป็นแบบ บรรยากาศเก่าๆครับ นี่ครับเราก็เข้าใกล้ Just Herbal เข้าไปทุกทีแล้วนะ ที่เห็นรถสีขาวๆออกมานะครับคือทางเข้า นั่นก็คือภาพรวม เราก็จะลองเดินเข้าไปนะครับ ก็จะมีเบอร์เกอร์คิง เขามีอะไรบ้างครับดูตามป้ายข้างบนซูชิ สตาร์บัค ครับ Starbucks Coffee เป็นแบบ shop ใหญ่พอสมควรกันนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะเดินเข้าไป ในตัวห้างนะครับนี่คือประตูเข้านะ ประตูแรกที่เราเดินจาก สถานีศรีด่านมาเลยนะเป็นประตูนี้ ครับที่นี่เขาก็เปิด 4 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะ ประตูก็เป็น อัตโนมัตินะครับ เข้ามาก็เย็นฉ่ำ ครับ นี่ เบอร์เกอร์คิง แอร์เย็นฉ่ำครับในนี้เขาก็มี ขายของ เป็น Export Outlet เสื้อผ้า Export Outlet นี้จาก Export นะครับเสื้อผ้า Export เดี๋ยวเราจะเดินเข้าประตู ข้างหน้านี้เข้าไปนะครับ เข้าไปดูข้างใน ข้างในเขาก็มี ร้านทำกรอบรูปนะครับเป็นงานศิลปะ แล้วก็เริ่มเห็นมีอาหาร ก็เหมือนเป็นตลาดนะครับเหมือนเป็นตลาดก็จะมีทั้งอาหารทั้งเสื้อผ้า แล้วก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เชิญหมายเลข
แล้วก็มีโรงหนังอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ก็คือเป็น โปรแกรมหนังนะครับ ในแต่ละเวลา
ขอเชิญหมายเล
เราก็จะเข้าไปที่
ข
Urban Food Village
4
ข้างในเท่าที่มองไปก็เห็นท็อป เรียกเป็นอาหารนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างใน น้องต้องใช้คูปองป่ะครับ ต้องใช้คูปองซื้อป่ะ แต่ใช้เงินสดข้างในก็เหมือนกันนะเงินสดทั้งหมด โอเคขอบคุณครับ ก็ใช้เงินสดนะครับที่นี่ ไม่ต้องใช้คูปอง เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ บรรยากาศโดยรวมนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของที่นี่นะครับเป็นฟู้ดคอร์ท แล้วก็ใช้เงินสดซื้อนะครับสะดวก เดี๋ยวจะจบคลิปไปด้วย ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ จะช่วยน้องเขาซื้อของ น้องเอาอย่างละหนึ่งไม้ครับ เดี๋ยวไม่ทุกอย่างเอาไก่เอา หมูดั้งเดิม ไก่สมุนไพรหมูดั้งเดิม ไส้กรอกอีสาน อุ่นร้อนครับเดี๋ยวทานตรงนี้ เดี๋ยวผมมารับก็ได้ ครับเอา3ไม้ก่อน จบคลิปไปด้วยนี่นะครับหมูในเข่ง เจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ